อ่า ที่นี่คือ Oregon แล้วก็ที่นี่คือ Hood River เมืองชื่อ Hood River รัฐ Oregon คนเขาก็จะมาอ่าเซิร์ฟกันที่นี่ เห็นไหม มันก็จะมีอ่าอุปกรณ์เล่นเป็นแบบต่างๆ อันนั้นเหมือนเป็นเรือใบ บางคนก็จะเซิร์ฟแล้วก็เหมือนกับมีร่มอยู่ข้างบน เดี๋ยวจะให้ดูนะนั่นไงเห็นไหมตรงนั้นน่ะ อันนี้ก็เป็นเรือใบ นี่ ของเล่นพวกเนี้ย อ่า ไม่ใช่ถูกๆนะจ๊ะ แต่ละอย่างเนี่ยหลายตังค์มาก แต่ว่ามันเป็นของเล่นของสนุกของคนที่เนี่ยนะ อ่ะ นี่ก็มี เนี่ยคนก็จะมากันเยอะแยะเลย ก็มานั่งกันดู ตรงนี้อ่าเมืองนี้เป็น Hood River แล้วก็ลมแรง คนก็เลยมาเล่นเซิร์ฟกันที่นี่เป็นที่ที่อ่าอ่า famous อะเป็นที่ที่เขามากันเยอะแยะมากทุกๆปีก็จะมีคนมาเล่น นี่เดี๋ยวนะให้ดูไกลๆตรงนู้นตรงนู้นเห็นไหมนี่ แล้วก็บ้านเรือนก็จะอยู่บนเขา ฝรั่งชอบสร้างบ้านอยู่บนเขา แล้วก็ดูวิวน้ำ เออ นี่ โอ้ยนี่ก็เล่นกัน สนุกสนาน นี่แล้วก็บางคนก็หัดเล่น อุปกรณ์แต่ละอย่างนี่แบบว่า อื้อหือไม่ใช่ถูกๆ นอกจากจะไอ้พวกกระดานโต้คลื่นพวกอุปกรณ์พวกนี้นะชุดก็ไม่ถูกนะจ๊ะ นี่ อ่า หายไปอะไรไปแล้วก็ อืมหลายตังค์ต้องมีเงินพอสมควรถึงจะเล่นได้ นี่ให้ดูเล่นๆ ว่ากิจกรรมเขามีอะไรกันบ้างนะจ๊ะ คนก็มามานั่งมาดูพาหมามาเดินบ้างอะไรบ้าง มีรถอะไรจอดเต็มเลยนี่อ่าฝรั่งกิจกรรมของพวกฝรั่งแล้วก็มานั่งอาบแดด มันหนาวนะถึงแดดจะออกแต่ว่าอากาศมันหนาวแล้วก็ลมแรง ที่นี่เอาไว้สำหรับเซิร์ฟกันโดยเฉพาะ มีเซิร์ฟหลายแบบอืมคนนี้เขาก็อายุเยอะแล้วนะ แต่ก็ดูแข็งแรงมากเลย อ่า ตอนนี้ก็มาดูตรงที่เขาเซิร์ฟกันนะ ตรงนี้ลมแรงมาก คนก็มาเล่นเซิร์ฟตรงนี้ด้วย นี่เห็นไหม ตรงนี้ก็เยอะ นี่ ทั้งแบบเซิร์ฟ ทั้งแบบมีร่มด้านบน เยอะเลยข้างบนนั้นก็เป็นบ้านคน อันนี้ก็เป็นที่เล่นเซิร์ฟ นี่ ให้ดูมีหลายแบบ ไลฟ์สไตล์ พวกฝรั่งเขาก็จะ หากิจกรรมทำกันแหละ ตอนนี้ก็ ใกล้ summer แล้ว เริ่มมีแดด คนก็ออกกันมาทำกิจกรรมนั่นนี่นู่น ที่นี่ก็ เป็นที่ที่ famous สำหรับการ surf นะ เพราะว่าลมแรง ที่แล้วก็มีแดดด้วย คือไม่หนาว แล้วก็มีลม แต่ว่าเสื้อผ้าอุปกรณ์ต่างๆ ก็ต้องครบ ก่อนที่จะลงไปได้ ไม่งั้นถ้าเกิดว่าตกน้ำไปมันก็หนาวพอสมควรแหละ อาจจะไม่ ถึงกับตายแต่ก็ <laughs> แต่ก็คงไม่สนุกถ้าตกลงไป นี่ เล่นกันเยอะแยะมากมาย ส่วนนู่นก็เป็นเขาแล้วก็ จะเห็นบ้านอยู่บนเขา ฝรั่งเขาชอบสร้างบ้านอยู่บนเขา แล้วก็เห็นวิวน้ำ เนี่ยก็จะแพงไอ้พวกบ้านพวกเนี้ย เพราะเขาถือว่าเป็น prime location เนาะ มันก็จะอยู่กันบนนั้นแหละ เนี่ยฝรั่ง กิจกรรมที่เขาทำกัน มากันเต็มเลย อยู่กันเต็มเลยเนี่ย อ่ะมีแวนมีอะไรขนของอุปกรณ์พากันมาเป็นครอบครัวมาเล่นกัน ก็สนุกดีเนาะ วันที่แดดออกอุ่นๆแบบเนี้ยก็ออกกันมารับแดดกันน่ะ อ่ะเดี๋ยวจะให้ดูคนนี้เก่งมากเลยอ่ะ มีการจำด้วยนะ เดี๋ยวนะ จะซูมให้ดู คนที่เป็นร่มแดงอ่ะ เออ เดี๋ยวนะ ดูสิ ออกกันมาเต็มเลยมีหลายแบบมาก นี่เขาเล่นกันเต็มไปหมด ตอนนี้อากาศดีไงแดดออกฝรั่งออกกันมาแบบโอ้โหคึกคักคึกคัก ขนอุปกรณ์ต่างๆ อ่ะเดี๋ยวคอยดูนะคนนี้จะจำนั่นไงนั่นไงเห็นไหมจำแล้วนี่นี่นี่คนนี้คนนี้จำนั่น นั่นเก่งมากคนนี้จำ surf ไปด้วยจำไปด้วย โหสุดยอด ลมมันแรงอ่ะ แรงมากเลยตอนเนี้ย หัวยุ่งไปหมดละ โหเล่นกันสนุกสนาน อ่ะ นี่มีหลายแบบ เป็นเหมือนเรือใบโต้คลื่นก็มี เป็นเหมือนแบบว่าเป็นร่มอยู่ข้างบนก็มี แล้วก็แบบใหม่ อันนี้เป็นเหมือนกับอ่านี่นี่อันนี้แบบใหม่แบบเพิ่งเริ่มหัดเล่น นะ ก็ล้มอยู่ล้มล้มล้ม เออล้ม หวีก็หล่น อ่า คนนี้ดูเหมือนจะชำนาญกว่า เออ เล่นไปกระโดดไป เก่งมากอ่ะ คือ เล่นไปจนชำนาญนะคนเนี้ย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเขาก็จะกระโดด เห็นกระโดดอยู่หลายรอบแล้ว เนี่ย โอ้โห ลมแรง อ่ะจำแล้วจำหน่อย จำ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  โห สุดๆสุดๆนี่
I don't see that little hydroplane.
เยอะแยะไปหมดเลย ร่มอันเล็กๆเพราะเราอยู่ไกลเนาะ นี่ขนาดซูมสุดๆแล้วนะ ให้ดูรอบๆว่าเป็นยังไง ตรงนู้นก็เหมือนเป็นเรือใบกัน
I guess it helps it go faster because you've got less contact with water. It's kind of like hydroplaning in a boat.
เล่นกัน สนุกสนานเต็มไปหมด
Yeah, and I, when they were pointing it out, I thought,
อืมล้ม
why are they sitting on that?
ล้ม <laughs>
Now I see what it's for. Talk about not compact. That takes a
นี่
luggage space.
อ่ะ โอเค แค่นี้นะเยอะแยะเลย